เลิกงานแล้ว ทีนี้ก็ตอกบัตรออกได้ <sighs> Refresh นี่ล่ะ ของงานบ่ายก็จะเป็นจั่งซี้ล่ะทุกคนเลย ไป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  ยิงลี เสร็จยัง หนูหิง หนูนะคะ กลับบ้านแล้วนะคะ เลิกงาน ย่างจนขาลายทุกคน แต่ละมื้อนี่บ่แม่นอย่างอื่นดอก เดินแล้วก็เดินแล้วก็เดิน ถ้าบ่ได้ย่างธรรมดาก็แล่น <laughs> มีอยู่สองสถาบันที่ต้องเฮ็ด ไปละบาด ข้างนอกอากาศดีดีเด้อมื้อนี้ทุกคน มันบ่หนาวแหม แต่ว่าดูบรรยากาศภายนอก สวยมาก ครึ้มมากเลย เก๊ก Who is <laughs> ไปละ ไว้พ้อกันมื้ออื่นทุกคนค่ะ มื้อนี้กลับบ้านเฮา รั้วรออยู่ แต่ว่าอากาศเป็นฝนลงขนาดเด้ อากาศฝนตก ครึ้มจังซี่ ถ้าอยู่บ้านเฮานี่รั่วคักๆ เลยนี่ทุกคน รั่วแบบไม่มีที่หยุดเลย <sighs> บ๊ายบายค่ะ